เพลงลูกทุ่ง เรื่องรุ่งคู่ไทยมานาน เหนือกลางใต้อีสานเหนือกลางใต้อีสานเป็นตำนานลูกทุ่งเพลงไทยเป็นตำนานลูกทุ่งเพลงไทย
ลูกทุ่งเพลงที่คอยสร้างสรรค์เห็นความสำคัญ ฉันก็แอบภูมิใจ ล้วนมีคุณค่าควรรักษาเอาไว้ วัฒนธรรมไทยให้อยู่คู่ไป นานนาน
เพลงลูกทุ่ง เรามุ่งเพื่อมาช่วยกัน เพลงรักริมร้านมาร่วมสืบสานตำนานเพลงไทย เพลงรักริมร้านมาร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทย เพลงรักริมร้านมาร่วมสืบสานเพลงลูกทุ่งไทย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ
พี่ใหม่
ขอเชิญพบกับรายการขำ
เร็วๆคำขานมาแล้ว
โอ้มา
ขัน เรื่องนี้ให้ชื่อเรื่องว่าแหม่มรู้ดีแหม่มมาเรียนะครับเป็นชาวอเมริกันก็เข้ามาอยู่ในเมืองไทยได้ปีกว่าแล้วนะครับสนใจอยากจะเป็นคนไทยมากดังนั้นแหม่มมาเรียก็จึงได้พูดไทยได้เก่งพอใช้ดังเช่นในวันหนึ่ง
เออ ก็ดีนะดีนะดีนะ โอ้ อืม
เดิน
แหม่มไปทัศนาจรในเมืองโบราณแห่งหนึ่งนะครับแหม่มก็จึงได้แวะเข้าไปนั่งพักในเพิงร้านค้าของแม่ค้าไทยคนหนึ่งแม่ค้าเห็นแหม่มพูดไทยได้ก็จึงได้เข้ามานั่งคุยด้วย
เอาดิอ่ะเอาดิเอาดิอ่ะเอาดิ อุดเข้าไป
ในตอนหนึ่งแม่ค้าก็จึงได้ถามแหม่มขึ้นว่า
เออแหม่มชอบทานทองหยิบไหมคะ โอ้ชอบมาก ทองหยิบฉันชอบมากมาก อ๋อ แล้วทองหยอดล่ะคะแหม่มทานเป็นไหมล่ะคะ
อืม
โอ้ เป็นค่ะเป็นอร่อยมากอ๋อแล้วก็ฝอยทองล่ะคะแหม่มชอบทานนะ
เออ หนังกำลังเข้มข้นเลยเนี่ย
โอ้ชอบสิคะเป็นชอบมากๆสิด้วย อ๋อ แล้วสักกระเบือล่ะคะชอบทานไหมอู้ แม่ของโปรดทีเดียวค่ะ
ไอ้จวดดู ขำกันใหญ่เลยไอ้จวดดู
พอเลย มัวแต่มานั่งหัวเราะฟังขำขันอยู่นั่นแหละ
พ่อฉันชอบฟังอ่ะมันตลกดีอ่ะ
พอแล้วไปช่วยกันทำมาหากินนั่นหูน้ำตาไหลอะไรล่ะขำขันอะไรมันไร้สาระ
น้ำตาไหล
เอ็งก็เหมือนกันไอ้ใหม่
โอ้อาโก จะเครียดไปไหนล่ะก็ฟังขำขันผ่อนคลายกันบ้างสิ
แหมผ่อนคลายไปนู่นแยกย้ายไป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 ทำมาหากิน
โอ้ยขำแค่นั้นเองเหรอนี่สู้เรื่องของพวกฉันสอนคนก็ไม่ได้ขำกว่าเรื่องนี้เยอะเลย
นี่ไอ้จวน มึงเล่าให้โกฟังเลยว่าเรื่องเราเนี่ยขำขนาดไหน
มีพ่อแม่มาจากเมืองจีนมีลูกชายอยู่สองคน
ฟังไว้ฟังไว้
ไอ้คนโตนี่นะชื่อเล่าปีแต่ไอ้คนเล็กก็ชื่อเล่าใหม่
ไอ้จ้า
ได้ข่าวว่าไอ้คนโตชื่อเล่าปีเนี่ยตายไปแล้วจะเหลืออะไร
นี่ถามใครเนี่ย
เอ้าถามยังไง
ก็ต้องเหลือเล่าใหม่สิ
ก็พ่อแม่เนี่ยมีลูกชายอยู่สองคน
ใช่โกฟังไว้
ฟังไว้นะมีลูกชายสองคนไอ้คนโตเนี่ยชื่อเล่าปีแต่ไอ้คนเล็กชื่อเล่าใหม่
นี่ ใช่
แต่ได้ข่าวว่าไอ้เล่าปีเนี่ยคนโตตายไปแล้วแล้วจะเหลืออะไร
เหลือเล่าใหม่
เขาบอกว่าเนี่ย คนพ่อแม่มาจากเมืองจีน มีลูกชายสองคนนะคนโตชื่อเล่าปี
ใช่
คนเล็กชื่อเล่าใหม่
ฟังไว้
ได้ข่าวว่าไอ้เล่าปีเนี่ยตายไปแล้วเหลืออะไร
ก็เหลือเล่าใหม่สิ
ไอ้หลอดตั้งใจฟังปะเนี่ย
เนี่ยตั้งใจฟังเองอะตั้งใจเล่า
ตั้งใจเล่าเนี่ย2-3 รอบแล้วนะเนี่ย
ทำไม
ก็บอกว่ามีลูกชายอยู่สองคน
อ่ะ
คนโตเนี่ยชื่อเล่าปีไอ้คนเล็กเนี่ยชื่อเล่าใหม่แต่ได้ข่าวว่าไอ้คนโตเนี่ยไอ้เล่าปีตายไปแล้วเหลืออะไร
เหลือเล่าปี
อ้าวทำไมไม่เล่าใหม่อะ
เล่าใหม่ขี้เกียจฟังคนบ้าอะไรเล่า3-4 รอบ
ฟ้า
แต่แดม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  เป็นไงครับโก
พี่หลอด เขาชื่ออะไร พี่ก้องมาพี่ก้องมา
มายังไงอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ลมร้อนสาดสงกรานต์เมษา หนุ่มบ้านนานัดเจอหน้าผู้สาวแต่งหล่อเต็มที่วันนี้สิเซอร์ไพรเจ้า ของฝากซื้อเต็มกระเป๋าคิดว่าเจ้าก็คงดีใจ บ่โทษมาก่อนหวังมาตอนเจ้าเพลอผู้คนล้นอยู่ใส่ละเนื้อแฟนอายดอมดอมมองมองลอดรั้วบ้านไป แต่ต้องเห็นภาพบาดใจแฟนอายจะกอดผู้บ่าวอิงซบไหลเขาไอ้นั่งเงาตรงหน้า สงกรานต์วันสาดน้ำ ตาส่วนน้องยาเจ้าสาดน้ำกันบอกอายแล้วว่าเป็นแฟนเขาบอกเขาไอ้บ่สำคัญจะมวนสงกรานต์สุขสันต์หัวใจไอ้สั่นนั่งสาดน้ำตาลาลาก่อนงามงอนไอ้โศกสันคนบ้านเดียวกันบนาตัวกัน ดอกนา มีเขาอยู่แล้วบนานัดอายมา จะมวนสงกรานต์เมษาไอสาดน้ำตาอาบหน้า ผู้เดียว อิงซบไหลเขาไอ้นั่งเงาตรงหน้า สงกรานต์วันสาดน้ำตาส่วนน้องยาเจ้าสาดน้ำกันบอกอายแล้วว่าเป็นแฟนเขาบอกเขาไอ้บ่สำคัญจะมวนสงกรานต์สุขสันต์หัวใจไอ้สั่นนั่งสาดน้ำตาลาลาก่อนงามงอนไอ้โศกสันคนบ้านเดียวกันบนาตัวกัน ดอกนา มีเขาอยู่แล้วบนานัดอายมา จะมวนสงกรานต์เมษาไอสาดน้ำตาอาบหน้าผู้เดียวไอสาดน้ำตาอาบหน้า ผู้เดียว
เพลงรักริมร้านมาร่วมสืบสานเพลงลูกทุ่งไทย เพลงรักริมร้านมาร่วมสืบสานเพลงลูกทุ่งไทย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณก้องชิโนไทย
ครับ
ดูไปไปแล้ว
ดูมามา
ดูไปมา
ดูไปดูมาแล้วหน้าเหมือนคุณไผ่พงศธรเหมือนกันนะเนี่ยนะ
บางครั้งมองเผินๆเหมือนสมมาตรราชสีมา
มองข้างๆเนี่ยเหมือนกุ้งสุธิราช
มองข้างขวานี่เหมือนรุ่งสุริยา
ไหนมองตรงกลางที่มองตรงๆวันนี้ไม่ไปเก็บมะพร้าวเหรอครับ
ไม่ใช่แมว
นี่ก็คนหลายเหมือนนะแต่ร้องเพลงเพราะเมื่อกี้
ครับ
แดนเซอร์อวบอันหน้าดูเลย
เลี้ยงดี
เลี้ยงดีงานเยอะงานเยอะ
งานเยอะ
โอ้นักร้องสมบูรณ์
เอาดีกว่าเรามาคุยผลงานของพี่ก้องกันดีกว่า
ครับผม
ครับผม ผลงานของพี่ก้องเนี่ย เพลงที่พอร้องออกไปแล้ว ท่านแฟนๆรู้เลยว่าเป็นพี่ก้องชิโนไทย
เอา
เริ่มต้นเลยสร้างชื่อ
สร้างชื่อสร้างชื่อ
อัลบั้มแรก
ครับ
ครับ
อัลบั้มแรกชื่อสำริดศรีพิมาย
ชื่ออัลบั้มหรือชื่อเรา
ชื่อเรา
อ๋อชื่อเราชื่อว่าสำริด
สำริดศรีพิมาย
ศรีพิมาย
ครับชุดตำรวจครวน
ฮะ
ตำรวจ
ตำรวจครวน
ชื่อชุดอัลบั้มตำรวจ
ชุดตำรวจครวน
ใช่
ครวน
ร้องเพลงเอาใจตำรวจนิดนึงสมัย
รวน
อ๋อร้องเพลงเอาใจ
นั้นนะ
อ๋อใจตำรวจ
ตำรวจนิดนึง
ใช่ใช่
อ๋อ
ทำไมถึงใช้สำริดศรีพิมายครับ
ก็ผมเป็นคนจังหวัดนครราชสีมา
อ๋อเป็นคน
ค่ะ
โคราชบ้านเอง
โคราช
โคราช
อยู่อำเภอพิมาย
อยู่อำเภอพิมาย
บ้านทุ่งสำริด
อยู่บ้านทุ่งสำริด
ใช่
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
เอ๊ะ
โคราช
ใช่
ชื่อแรกนี่ไม่ห่างบ้านเขาเลยนะ
ไม่ห่าง
อ้าวถ้าคนเรา
อำเภอพิมายบ้านทุ่งสำริด
คือ ใช่ครับก็คือเหมือนแต่ว่า
ใช่
ให้คนรู้จักสำริดศรีพิมายเขาจะถามมาจากไหนมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย
สำลิดศรีพิมายทำไมต้องสำลิดศรีพิมายทำไมไม่พิมายศรีสำลิดก็มันอยู่ที่เดียวกันเหมือนกัน
ใช่
ใช่ครับ
สำริดศรีพิมายนี่จะต่อยมวยน้ำหนักอายุเท่าไหร่
ไม่ใช่ไม่ใช่นักมวย
สี
ไม่ใช่สิทธิ์ถ้าสิทธิ์พิมายอ่ะนักมวยแน่
เหรอ
ใช่ครับ
อ่า
อันนี้ชื่อนามสกุลคล้ายๆนักมวยนะ
ค่ะ
แล้วอัลบั้มชุดที่สอง
อัลบั้มชุดที่สองชุดเพลงแห้ว
แห้ว
ชื่อเพลงว่าแห้ว
แห้ว
แห้ว
ชื่ออะไรนะ
แห้ว
แฮว
โอ้โหไม่น่าตั้งชื่อนี้เลย
ก็
ชื่ออัลบั้มเหรอคะ
จากเจนพบ
ทำไมไม่ชื่อบ๊วยไปเลย
แต่งเพลงให้ ตอนแรกจะชื่อสมหวังแล้ว เพราะคนสุพรรณเขาเรียกอะไรนะ
สมหวังแห้ว
แห้ว
แห้วเขาเรียกสมหวัง
เขาเปลี่ยนใหม่ไงคือแห้วเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ
มันทำอะไรก็แห้วไม่ประสบความสำเร็จ
ก็เลย
อันนี้คือชื่ออัลบั้มหรือชื่อนักร้องคะ
ผิดพลาดไปหมด
ชื่ออัลบั้ม
อ๋อชื่ออัลบั้มแล้ว
แล้ว
แต่ชื่ออัลบั้มนี่ชื่อแต่นั้นชื่อต้นสนคนดงขุยมั้ง
ชื่อร้อง
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวอะไรนะต้นอะไรนะ
เดี๋ยว
ชื่อ
อีกทีสิ
อะไรนะ
ต้นสนคนดงขุย
ต้นสนคนดงขุย
ต้นสน
ต้นสน คนดงขุย
คนดงขุย
อ่ะ
ทำไมใช้ชื่อนี้อ่ะ
จะไปเอา
ก็ อาจารย์แต่งเพลงเขาอยู่ดงขุยอำเภอดงขุย
ค่ะ
จังหวัดอะไรฮะ
เพชรบูรณ์
อ๋อ
เพชรบูรณ์อ๋อ
ทำไมต้องต้นสนนะต้นไทรต้นหมากต้นเข็มอะไรก็เยอะแยะ
ก็เห็นต้นสนมันสูงดีไงเขาจะได้สูง
อ๋อ
ต้นสน
ต้นตาลสูงกว่า ต้นสนคนดงขุย
ครับ
นี่คืออัลบั้มชุดที่สอง
สอง
ใช่
แล้วชุดที่สามครับ
ชื่ออัลบั้ม
ชุดที่สามมันเป็นเพลงชุดสงสารน้ำตา
สงสาร
สงสาร
สงสารน้ำตา
น้ำตา
สมัยก่อนมีแฟน
อืม
แต่งงานกันมาเนี่ยนะ
เออ
อยู่ด้วยกันมาแต่งงานกันอยู่มา7-8 ปี
อืม
แฟนเขาไปมีคนใหม่
แล้วก็เลยแต่งเพลงนี้แต่งเองป่ะเพลงนี้
ไม่อันนี้เพลงของซอเกษตรวิสัยแต่ง
โอ้
เพราะว่าคือคุกคีอยู่ด้วยกันตลอด
อาจารย์ซอ
เนาะ
ใช่คุกคีอยู่กันตลอดเวลา
เขารู้ชีวิตเรา
นี่คือ
ใช่ครับ
ก็เลยแต่งเพลงนี้ให้เรา
อ๋อ
ใช่
สงสาร
ชื่อเพลง
ค่ะ
น้ำตา
ว่า
สงสารน้ำตา
ร้องยังไงขอ
ตอนเราร้อง
ขอสักท่อนหนึ่งครับ
สักท่อน
สงสาร ฉันสงสารน้ำตา มันไหล มา จนเหนื่อยจะไหล สงสารสงสารน้ำตากันหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวแล้วแดนเซอร์ไม่เห็นออกมาไปไหน
ไม่ต้องแล้วแดนเซอร์ ร้องคนเดียวมาแล้วผมสงสัยว่าพอชุดที่สามมาสงสารน้ำตาก็ยังเป็นดงขุยอยู่ใช่ไหม
ยังใช้ต้นสนป่ะ
อันนั้นชื่อ
ชุดสองนี่คือต้น
กองพบคบได้
ชุดที่สามนี่ชื่ออะไรนะ
กองพบคบได้
เหรอ
ใช่
ไม่ใช่ใช้ชื่อนี้เหรอ
มีหลักฐานด้วย
หลักฐาน
ไม่แล้ว เดี๋ยวหนูสงสัยว่าไอ้ที่ฉายาที่นักร้องร้อยชื่อนี่มายังไงอะคะคือมันเยอะมากขนาดนั้นเลย
คือตอนนี้เราได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวคุณก้อง
ครับ
ว่าคุณเนี่ยได้ฉายาว่านักร้องร้อยชื่อ
ก็คือชื่อแรกเราก็ตั้งเอง
สำลิดสิทธิไม
ชายชื่อที่สองนี่อาจารย์แต่งเพลงมาก็อยากจะเปลี่ยนอีก
ต้นสนคนดงขุย
เอาสบายใจแล้วกันครับอาจารย์
อาจารย์แล้วกัน
อาจารย์ครับเปลี่ยนเป็นต้นสนคนดงขุยโอเค
ชุดที่สาม
ชุดที่สามก็กองภพคบได้
อันนี้ใครเป็นคนตั้งให้
ดำรงวงทอง
นี่
เนี่ยนะครับเนี่ย
มีหลักฐานด้วย
เขาหล่อนะเขาหล่อนะ
เนี่ย มีหลักฐานนะฮะมีหลักฐานนะฮะ
ก้องภพคบได้นี่คือคุณพี่ดำรงวงทอง
ครับ
เป็นคนตั้งให้
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นมีชุดที่สี่ไหม
มีชุด หลังจากพี่ดำรงเอาเข้าไปอยู่ค่ายชวนชม
ค่ะ
ชวนชม
อัลบั้มชุดเสียดายรักเสียดายใจ
เสียดายรักเสียดายใจ
นี่คืออัลบั้มชุดที่สี่แล้ว
ใช่ครับ
เสียดายรักเสียดายใจ
ชื่อ
เปลี่ยนชื่ออีกไหม
เป็นชื่อก้องชิโนไทย
อ๋อเปลี่ยนอีกแล้ว
เปลี่ยน
เป็นก้องชิโนไทยใครเป็นคนตั้งให้
ทางบริษัทครับ
บริษัทชวนชม
ใช่
ตั้งให้
เปลี่ยนเป็นก้องชิโนไทย
ก้องชิโนไทย
เปลี่ยน3-4 ชื่อแล้วอันนี้ถามจริงเลยชื่อจริงๆอ่ะชื่อจริงๆนามสกุลจริงๆอ่ะชื่ออะไร
ก้องภพหานดี
นอกจากที่เรา สร้างสรรค์เสียงเพลงให้กับคุณผู้ชมได้ฟังแล้วนะมีอาชีพเสริมไหมตอนนี้ทำอะไรอยู่
ก็ตอนนี้ก็หันเหกลับมาทำทีมแดนเซอร์ด้วย
อ๋อแดนเซอร์สวย
เมื่อชุดเมื่อกี้ใช่ไหม
ชุดเมื่อกี้ครับ
จริงๆแล้วมีทั้งหมดกี่ชีวิต
มี16ชีวิต
16แต่เมื่อกี้มา
4
มา4ทำไมมา4รู้ไหม
เพราะอะไรพี่
ไอ้ที่เหลือไอ้2คนหลังกินหมดแล้ว
บ้า เขาก็แบ่งงานกันไปสิ
มีแดนเซอร์ทั้งหมด16ตัว
คน
16
ตัว
คน
สมมติเวลาเลิกงานแล้วจ่ายเขาเรียกว่าอะไรจ่ายค่าตัวทำไมไม่เรียกว่าจ่ายค่าคุณอ่ะ
จ่ายค่าคนก็ตายสิคุณ
แต่เห็นว่ามีเรื่องราวที่เกี่ยวกับแดนเซอร์ทำไมถึงหักเหชีวิตมาทำแดนเซอร์นะ
นี่คำถามนี้ดีมากเลยครับ
สมัย
ผมจะตื่นเต้นทำไม
จำที่พูดเมื่อกี้ได้ไหมครับเพลงสงสารน้ำตา สมัยก่อนจะเป็นเพลงสงสารน้ำตา ผมทำทีมแดนเซอร์มาก่อนอยู่แล้ว
ครับ
แล้วพอดีแฟนทิ้งไปก็เลย โละทุกอย่างทั้งชุดแดนเซอร์ยกให้ลูกน้องไปทำกันเอง แต่ที่ทำใหม่คือลงทุนใหม่ทุกอย่าง
ขอโทษนะครับคุณต้นสนคนดงขุย
ต่อ
ใครเป็นคนดึงคุณเข้าวงการผมอยากจะรู้
อ๋อคุณเข้าวงการสมัยก่อนผมจะวิ่งประกวดร้องเพลง
อ๋อ
ประกวดร้องเพลง
ทำไมส่วนใหญ่นักร้องที่จะมาเป็นนักร้องมีชื่อเสียงแล้วต้องเดินสายประกวดร้องเพลงกันเนาะ
อ้าว ถ้าไม่ประกวดร้องเพลงไม่ได้โชว์เสียงแล้วใครจะเอามาเป็นนักร้องอ่ะ
ใช่
เพราะอย่าลืมว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลานักร้องเขาประกวดร้องเพลงตามต่างจังหวัดเวทีก็เรียกเวทีบ้านนอกเนี่ยเวทีงานวัดหรือเวทีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่รู้หรอกคณะกรรมการที่มาตัดสินเราเนี่ยเขาเป็นใคร อาจจะเป็นนักแต่งเพลงก็ได้หรืออาจจะเป็นคนนู้นคนนี้หรืออาชีพแต่ก็ได้แต่เขามีความสามารถในการฟังว่าไอ้คนนี้ร้องดีนะคนนู้นร้องดีก็สามารถติดต่อดึงเอาไป เป็นนักร้องในสังกัดของเขาได้เริ่มต้นครั้งแรกประกวดร้องเพลงอายุกี่ขวบครับ
20
20
ปีเริ่มประกวด
20นี่เริ่มประกวดแล้ว
ใช่
ครั้งแรกที่ไหนครับ
ครั้งแรกผมประกวดงานวัดก่อน
งานวัด
จำได้ไหมว่าวัดอะไรครั้งแรก
แถวบ้านป่ะหรือว่า
แถวบ้านอยู่โคราช
อ๋อที่โคราชแล้วเป็นไงผล
แพ้เขา
ประกวดเพลงอะไรจำได้ไหมรอบนั้น
เมื่อก่อนจะประกวดร้องเพลงเกษมคมสัน
เกษมคมสัน
น้ำตาคนเลววะ
จดหมาย
จดหมาย
สุดท้าย
จดหมายฉบับ
แล้วก็หันจากประกวดเกษมเสร็จปุ๊บก็หันมาประกวดเพลงสันติดวงสว่าง
อ๋อ
คือเวทีแรกเนี่ยประกวด
งานวัดก่อน
สุดท้ายของเกษม
ใช่ใช่ก็ประกวดเพลง
ที่สองก็ประกวดไปเรื่อย
ไปเรื่อยเพลงเดียวเนี่ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้คือเหมือนเขาเรียกว่าเกี่ยว
ประสบการณ์
หาประสบการณ์แพ้ก็ช่างมันแล้วก็ไปเรื่อย
แล้วที่ประกวด
ไปเรื่อยจนกว่าจะได้
ไม่ใช่ที่ประกวดมาเนี่ยมีชนะได้แชมป์
มี
กี่ครั้ง
พูดเยอะเยอะเหมือนกันครับถ้วยเต็มบ้านแต่ว่าน้ำท่วมไปหมดแล้วฮะ
ช่วยไปกับน้ำ
ถ้วยไปกับน้ำหมดแล้วเมื่อก่อนได้เมื่อก่อนชุมทางเขาจะมีทีวีมีสร้อยคอมีเงินเมื่อก่อน
เมื่อก่อนก็เป็นทีวีขาวดำเนี่ย
นี่สีแล้ว
สีแล้วเหรอ
สีแล้ว
แสดงว่ายุคนี้เป็นสีแล้ว
สีแล้วยังไม่แก่
เนี่ยนั่งเล่ามาตั้งนานแต่ผมอยากรู้ว่าเข้ามาเป็นนักร้องที่อัลบั้มชุดแรกได้เลยใครเป็นคนชักจูงเข้ามา
ที่จริงชุดแรกที่เข้ามานี่เป็นพี่ ในบริษัททำงานด้วยกันเมื่อก่อนผมทำงานอยู่โรงงานเย็บผ้า
โอ้ยไม่หลายอย่างนะคุณคนนี้
เย็บผ้าก็เป็นนะ
เคยขายไข่ไหมเนี่ย
ครับ
เคยแบก
ว่าเป็นของจริงมาหากินอยู่ที่เมืองไทย
เดี๋ยว
มีลูกสองคน
อันนั้นมันจีนเย็บจักร
อ๋อเหรอ
คนละเรื่องกัน
คนละเรื่องไง
คนละเรื่อง
เป็นหนุ่มโรงงาน
หนุ่มโรงงาน
เป็นหนุ่มโรงงานเย็บจักรเย็บอะไรเรื่อยเปื่อย
เขาเรียกว่าโรงงานเย็บผ้า
เย็บผ้าอยู่แถวมินบุรี
แล้วก็
แล้วยังไงแล้วมันเกี่ยวยังไงหนูไม่เข้าใจว่ามันเกี่ยวยังไง
แล้วไปมายังไง
คือเรื่อง
ร้องเพลงได้
พอเย็บผ้าอยู่ในโรงงานเนี่ยเถ้าแก่เขามองเห็นไอ้นี่มันน่าจะเป็น messenger ได้เป็นรู้จักทางอะไร พอเป็น messenger พอเริ่มเป็น messenger นั่นแหละจะหนีเถ้าแก่ไปประกวดร้องเพลงนะพี่
อ๋อ
มีเวลามีเวลาแล้ว
มีเวลาพอวิ่งงานเสร็จมีเวลาหนีประกวดร้องเพลงละ เคยมีครั้งหนึ่งเถ้าแก่จับได้
เฮ้ยเหมือนแม่เหมือนแม่จับได้ว่าลูกหนีไปเที่ยวอย่างเงี้ย
คือสมัยก่อนเขาจะมีอะไรนะแพ็คลิงก์
เพจเจอร์อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมแพ็คลิงก์ไปไม่โทรกลับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่อายุเยอะเหมือนกันนะเนี่ยรู้จักแพ็คลิงก์ด้วย
แล้วแต่ผมสังเกตนะเวลาพวกที่ใส่แพ็คลิงก์นะก็ทำไมเขาต้องเหน็บ
เท่
ให้เห็นว่า
โชว์
โอ้
โหเท่มีแพ็คลิงก์นี่เท่
เมื่อก่อนใครมีแพ็คลิงก์เท่ไง
เท่มาก
ถือว่ามันเป็นเทคโนโลยีสมัยก่อนที่ทันสมัยมาก
ใช่ครับ
แล้วโดนจับได้ยังไง
ได้คือมาล่าสุดว่าเถ้าแก่
ล่าสุดหรือล่าสัตว์
ล่าสุด
สังเกตว่าไอ้นี่ทำไมแพ็คลิงก์ไม่ค่อยจะตอบกลับว่า ผมก็โกหกเขาอะเนาะ มีล่าสุดไปร้องเพลงประกวดร้องเพลงชนะหญิงเวทีไทย ใครชนะจะได้ถ่ายทอดสด
จริงเหรอไทยที่ไหนครับตอนนั้น
บางแค
อ๋อตรงเดอะมอลล์บางแค
ใช่ชนะเพลง
รถข้างหลัง
จดหมายฉบับสุดท้ายของเกษม
ครับ
ท่านนั่นแหละเถ้าแก่ก็ เรากลับไปที่โรงงาน แล้วก็เกงมันใส่เกงทับเกงขาวก็แลบออกมา เจ้านายก็เห็นว่าเฮ้ยทำไมมันมีเกงขาวแลบออกมาอ๋อพอดีผมใส่เกงไปสองตัว
ทำไมลือใส่ไปสองตัวล่ะ
ใช่ก็คือมันตัวเล็กเนาะอะไรก็ว่าไป
อ๋อผมตัวเล็กก็อยากใส่สองตัวให้มันตัวใหญ่หน่อย
จะ ตัวใหญ่
แก้ตัว
แก้ตัว
แล้วไงต่อ
พอสักพักแต่เถ้าแก่เขาพูด
เฮ้ยใครจับมือเขาไปทีนี้ ดูนี่เขาจะพูดได้ไหมเขาไม่ยกมือขึ้นมา
อย่าโกหกเลยพอดีเขานั่งกินข้าวอยู่เขาคุยเขาดูทีวีกันทั้งนั้นแหละ
ใต้ตำตอเลย
ถ่ายทอดสด
ถ่ายทอดสด
เขาเลยจับได้
ก็เลยบอกก็เลย ไม่อ้างอะไรละ
ก็บอกไปตรงๆเลย
บอกตรงๆแล้วบอก
เถ้าแก่ก็เลยบอกลื้อร้องเพลงเพราะ
งั้นเลือกเย็บ
ชมไหมเถ้าแก่ชมไหมชมหรือดุ
ไม่ชมแต่ว่าทีหลังเสร็จไปก็โทรกลับหน่อยจะไปธุระไหนก็บอกไม่ว่าหรอก
กลับกลายเป็นผลดีซะอีกนะ
มันก็เหมือนกับว่าตอนนี้เถ้าแก่ได้ฟังเสียงแล้วก็เริ่มให้การสนับสนุนจะไปไหนก็ขอให้บอกไม่ใช่ว่าโกหกกัน
ตอนนี้เถ้าแก่ก็ให้การสนับสนุนเถ้าแก่ก็เลยตัดสินใจไล่เราออกจากงาน
ส่งเสริม
ร้องเพลงไปอะไรอย่างนี้ป่ะ
ไม่ได้ส่งเสริมคือว่าเขาก็ให้ทำงานไปนี่ไป พอได้ออกอัลบั้มชุดแรก เริ่มขาดงานบ่อยแล้วจากคนทำงานเป็นสิบ
ใครเดี๋ยวชุดแรกนี่ใครเป็นคนออกให้
บริษัทเสียงบันเทิง
เสียงบันเทิงไม่ใช่เถ้าแก่คนนั้นนะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวออกอัลบั้มแล้วแต่ยังทำงาน
แล้วเขาไปเจอกันได้ไงบริษัทเสียงบันเทิง
ก็คนทำงานเกี่ยวกับพวกโรงงานเหมือนกันอีกช่วงสมัยที่ว่า โควต้าส่งออกขายดีเขาจะเรื่องโควต้าส่งออกเขาจะบูมมากเลยขายเป็นแคทอะเสื้อผ้าเนื้อนี้ผ้าเนื้อนี้ส่งแคทอะไรเขาจะขายทีนึงเป็นล้านๆอะ ก็เลยเงินเขามันสะพัดอะสมัยก่อนเงินจะสะพัดเขาก็
ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร
ใช่ก็เลยทำให้พอทำให้ แล้วก็ออกเทปมาอะไรมา
เขาคิดดีแล้วเหรอถึงเอาเราไปร้องเพลง
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดยังไง
เสียงเขาดีพี่ก็ไปถาม
แล้วไปเจอกันยังไงอ่ะมันต้องมีที่มาดิ
ก็คือเจอ
เฮ้ยลือร้องเพลงเพราะดีนะเสียงดีเดี๋ยวว่าทำอัลบั้มเพลงให้เอาไหมอะไรเงี้ยมันต้องมีการเสนอ
ครับ ผมวิ่งกระทรวงขอวีซ่าส่งออกด้วย ที่กระทรวงพาณิชย์จะส่งของเสื้อผ้าส่งออกด้วย
ครับ
แล้วไปเจอกันแล้วไปคุยกันเฮ้ยเดี๋ยวกูทำค่ายเทปขึ้นมามึงร้องเอาไหม
เป็นนักร้องเบอร์หนึ่งเลยเหรอ
เบอร์แรกของค่ายเลย
ใช่แล้วก็ จดทะเบียนมีชื่อผมสองคนของเขานั่นแหละจดทะเบียนบริษัท
ก็คือไม่มีใครครบทั้งบริษัทคบกันอยู่แค่สองคน
แล้วพอทำ MV ใช่หอจกเสียงบันเทิงใช่พอทำมาเสร็จปุ๊บ ถ่าย MV อะไรวีผมก็ไม่ได้รู้จักกันเลยตอนนั้นรู้จักแค่พี่ปัญญา
ถ่าย MV ด้วย
พี่ปัญญาเนี่ยครับ
ปัญญาแจ๋วกตัญญู
ปัญญากตัญญู
ปัญญากตัญญู
ปัญญากตัญญูผมก็เลย
ปัญญาของเรา
ดึงพี่ปัญญาไปช่วย
ครับ
ไปช่วยเรื่องถ่าย MV เรื่องการนักแสดงทุกอย่างให้การไปช่วย
ครับ
หาคน กล้องถ่ายไปถ่ายแล้วก็พอถ่ายเสร็จปุ๊บทางบริษัทก็เห็นพี่ปัญญาร้องเพลงเป็นก็ทำให้พี่ปัญญา
อ๋อ
เดี๋ยวทำอาชีพอะไรบ้างนะร้องเพลง
เย็บจักร
เย็บผ้า
messenger
แดน
เซอร์
ครับ
แล้วมีอะไรนะที่ว่าอะไรนะอะไรเกี่ยวกับก่อนหน้านี้
ส่งออก
ส่งออก
ขอวีซ่าส่งออก
มีฉายาคุณใหม่แล้ว
ครับ
ว่า
คู่แข่งกับนักร้องร้อยชื่อเขาคือนักร้องร้อยอาชีพ
เอาคนเรามันก็ต้องดิ้นรน ไม่เอากว่าจะประสบความสำเร็จ
ตั้งชื่อให้คุณเอาไหมอัลบั้มชุดต่อไปเนี้ย
ว่า
ครับ
พบแล้วกับนักร้องร้อยอาชีพปลาดิบแดนโคราช
เพลงรักริมร้านมาร่วมสืบสานเพลงลูกทุ่งไทย เพลงรักริมร้านมาร่วมสืบสานเพลงลูกทุ่งไทย
และนี่เราก็รู้ที่มาแล้วของนักร้องร้อยชื่อ
ครับ
โอ้มีหลายชื่อนะ
ครับ
สำริดศรีพิมายต้นสนคนดงขุย
ครับ
ก้องพบคบได้
เหรอ
จะเหลือทำไมเนี่ยเขาคบได้จริง
ก้องชิโนไทย
มีก้องชิโนไทยนี่คือชื่อล่าสุด
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเจ้าภาพนั่งดูพวกเราอยู่
ครับ
อยากจะหาคุณไปร้องเพลงอยากจะหาทีมแดนเซอร์ของคุณไปพร้อมกันเลยคู่กันเนี่ยจะติดต่อได้ที่ไหน
ก็ติดต่อทางเบอร์ 089
แล้วก็
828 8868
ครับผม 0898288868 เดี๋ยวชื่อเบอร์โทรจะขึ้นตรงนี้นะ
แล้วมีอีกเบอร์หนึ่ง
นี่ครับ
อีกเบอร์หนึ่งเบอร์อะไรครับ
เบอร์นี้ได้เลยนะ
085
909
909
9919
9919อุ้ยเบอร์สวยนะมีแต่88กับ99
ครับหรือจะติดต่อทางรายการก็ได้ครับ
ค่ะแล้วทาง Facebook อะค่ะ
ทาง Facebook ก็ไปเข้าไปที่ก้องชิโนไทย
ก้องชิโนไทย
หรือภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยครับก็ขึ้นเลยครับ
ค่ะ นี่แล้วก็เห็น นี่มีเพลงเยอะมากเลยอ่ะ หนูอยากฟังเพลง เสียดายรักเสียดายใจ
ครับ
อยากฟังใช่ไหม
อยาก
เพลงนี้ชีวิตจริงผมเลยนะ
จริงป่ะ
ใช่ครับ
เสียดายรักเสียดายใจ
เพราะฉะนั้นแล้วไปฟังกันเลยดีกว่า
นะ
เสียแรงที่ทุ่มเททำเพื่อเธอ ไม่นึกว่าต้องมาเจอว่าเธอมีคนอื่นเคียง พาเธอก้าวมาจากศูนย์ลงทุนหมดใจไม่เกี่ยง สู้สุดเวียงสร้างอนาคตเพื่อเรา ทยอยต่อเติมทุกอย่างเริ่มดีฉันผลักดันทุกวิธี เพื่อให้เธอเด่นเป็นดาว เมื่อเธอทำได้ดังฝัน ก็ลืมสัมพันธ์สองเราเลือกอยู่กับเขาฉันเจ็บร้าวทุกลมหายใจ เสียดายรักเสียดายเหงื่อคลายไหล ริน ความหวังพังสิ้น จะนอนจะกินน้ำตาก็ ไหล ทำเพื่อเธอมาคงไม่มีค่าเลยใช่ไหม เธอจึงทิ้งฉันได้ เสียดายรักเหลือเกิน ทำกันได้ลงคงไปได้ดีส่วนชายใจช้ำคนนี้กำลังหาวิธีก้าว เดิน น้ำตายังขังท่วมใจ เสียหายจนยากประเมิน เจ็บเหลือเกิน เสียแรงที่ใจรัก เธอ เสียดายรักเสียดายเหงื่อคลายไห ยริน ความหวังพังสิ้นจะนอนจะกินน้ำตาก็ ไหล ทำเพื่อเธอมาคงไม่มีค่าเลยใช่ไหม เธอจึงทิ้งฉันได้ เสียดายรักเหลือเกิน ทำกันได้ลงคงไปได้ดีส่วนชายใจช้ำคนนี้กำลังหาวิธีก้าว เดิน น้ำตายังขังท่วมใจ เสียหายจนอยากประเมิน เจ็บเหลือเกินเสียดายที่ใจรักเธอ เสียดายรัก เสียดายใจที่รักเธอ
เพลงรักริมร้านมาร่วมสืบสานเพลงลูกทุ่งไทย